สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนโสดสนิทชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆ คนโสดสนิทชาวมิถุนนะคะ ประจำเดือนเอ่อธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ก็ เอ่อ ชาวมิถุนหลายๆคนนะคะ เอ่อในเดือนนี้มันจะเป็นช่วงเดือนที่คนโสดสนิทอาจจะต้องเขาเรียกอะไรอะ่ะ เหมือนมีการทบทวนนะคะแม่หมอเปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ คลิปนี้ใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ เป็นการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะเรามาดูกันว่า เอ่อไพ่พลังงานภาพรวมค่ะแม่หมอเปิดไพ่มาแล้วใบแรกเลยนะคะ จาก Oracle คือไพ่ใบนี้นะคะ Pisces Energy ของ Sensitize นะคะ Pisces เนี่ยคือเรือนที่สิบของคุณนะคะ ซึ่งเอ่อเจ้าเจ้า ดาวเจ้าเรือนค่ะ คือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรถอยหลังอยู่ แต่เป็นราชาโชคในเรือนลาภะนะคะ ตอนนี้ในเรือนเนี้ยค่ะ ในเรือนของราศีมีนเนี่ย ในเรือนสิบของคุณเนี่ยจะมีดาวราหูนะคะ เจ้าเรือนสุภาของคุณค่ะ โคจรเข้าไปยังเรือนการงาน อ่ะ กรรมะคือการงาน มันจะเป็นช่วงเวลาค่ะที่เอ่อเดือนเป็นเดือนของการทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ดาวพฤหัสก็ถอยหลังอยู่ด้วยนะคะ เอ่อบางมิถุนคนโสดสนิทบางคนกำลังคิดกำลัง plan ที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือบางคนเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เนี่ย transformation นะคะ a fresh new way of living emerge ก่อนที่เราจะมีการเริ่มต้นต้องมีการเปลี่ยนก่อนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น เดือนนี้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะที่ชาวมิถุนค่ะ มันเหมือนจะมีการทบทวนและเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของ ชีวิต เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะ uh, watching clouds lie back rest and relax จากภาพเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเหมือนกับ พักผ่อนเนาะทีเนี้ย ถามว่าทำไมไพ่ใบนี้ถึงขึ้น เพราะว่า ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณค่ะ ในวันที่สาม <coughs> ในวันที่สามธันวาคมนะคะ จะทำการโคจรพักองศาหรือเรียกว่าถอยหลังเนาะนะคะก็คือดาวประจำตัวถอยหลังถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเลยนะคะ มันแปลว่าคุณอ่ะจะมีการ เขาเรียกอะไร ทบทวนบางสิ่งบางอย่าง ในขณะที่ดาวเริ่มพักวันที่สามใช่ไหมคะอ่า แต่ทีนี้ดาวประจำตัวคุณก็จะถอยหลังข้ามราศีค่ะ มาอยู่ที่พิจิกนะคะ ในวันที่เจ็ดธันวา ในช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวพักนะคะ พุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณคือบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือ ญาติหรือฝั่งคุณแม่คุณแม่หรือญาติฝั่งคุณแม่ของคุณเนี่ย เอ่อ เขาจะ ถอยหลังข้ามเข้ามาสู่ราศี พิจิกใช่ไหมซึ่งคือเรือนอริ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นการทบทวนบางคนนะคะ ช่วงเวลาดาวประจำตัวถอยหลังลง vacation นะคะ พักร้อนหรือบางคนในเดือนธันวาคมเนี่ยถือโอกาส เอ่อ พักร้อนเดินทางไปท่องเที่ยวหรือและต่างประเทศเห็นไหมไพ่บอกว่า lie back rest and relax นอนลงไปพักผ่อนหรือผ่อนคลายไปเลยนะคะ อันนี้คือ energy ของช่วงนี้เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราแบบ มันเหมือนเราจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเอื่อยๆได้ หรือบางคนอยากจะพักเพราะว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณต่อสู้อะไรมาทั้งปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดสนิทชาวมิถุน มันก็จะเป็นเดือนที่ถ้าสมมุติว่าคุณมี plan ที่คุณจะ take vacation พักร้อนนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเอ่อออกจากงานเปลี่ยนงานใหม่หรือย้ายหน่วยงาน whatever reason แล้วแต่เหตุผลมันหมายแต่ว่าคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณอ่ะเอ่อย่อพักเพื่อเขย่งแล้วเริ่มต้นและกระโดดนึกออกไหมคะ เดือนนี้มันก็จะเป็นช่วงที่พักได้นะ <laughs> นะคะ พักได้ถ้าเราอยากจะพักถือโอกาสพักไปเลยก็ได้ค่ะ หรือถ้าสมมติว่าคุณไม่มีโอกาสพักเลยแม่หมอก็ยังคงทำงานเป็นปกติ แสดงว่ามันจะเป็นช่วงเดือนค่ะที่คุณน่ะเอ่อจะต้องใช้ความพยายามคูณสองในการที่คุณจะเข้าไปแก้ไขปัญหา เออบางคนอาจจะมีการถอยหลังกลับมาเพื่อแก้ไขปัญหา นะคะ เอ่อ เก่าๆ อริมันคือการงาน มันคือเรือนการงานด้วยนะคะ งานเก่าๆ คือบางคน ตอนแรกเราไปแบบเราไปดีลเนาะ เพราะดาวเข้าเรือนเจ็ดนะคะ ปัตตานีเราไปมีการไปพบปะพบคุย คู่ค้า partner หุ้นส่วน อ่ะ โอเค มีงานกลับมาให้เราแก้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกนอยๆ แล้วแบบ โอ๊ย ต้องแก้อีกแล้วหรอ อย่างเงี้ย เป็นไปได้ พลังงานตัวตนของคุณคือไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษี ไพ่ของคนที่อาจจะรู้สึกนอยๆ เบื่อๆเซ็งๆ หรืออยากที่จะ เอ่อ ปลีกวิเวก หรืออยากจะเก็บตัวเพื่อแก้ไขแก้งาน <laughs> แก้งาน <laughs> แม่หมอ ค่ะ แก้งานนะคะ หรือว่าปรับปรุง ซ่อมแซม อ่า หรือบางคนอยากจะ energy เนี้ย ไม่เชิงจิตปลีกวิเวก บางคนอยากจะปลีกแต่มันปลีกไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะ อ่า แต่ว่ามันจะเป็นช่วงของการพิจารณานะคะ ดาวพักก็คือรีวิวค่ะ ทบทวน เป็นช่วงของการทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทีนี้ ในอดีตที่ผ่านมาคุณไปเจออะไรมาบ้างคะ คนโสดสนิทชาวมิถุน High Priestess มีไพ่เจ็ดดาบ มีไพ่สี่ถ้วยแล้วก็ The Emperor ชาวมิถุนในอดีตคุณอาจจะไปเจอรักสามเศร้าเราสามคนได้ บางคนอาจจะไปเจอรักซ้อน รักลับๆ ไปเจอคนมีเจ้าของนะคะ ก็เป็นไปได้ บางคน เจอกับ ความสัมพันธ์ของคนที่ค่อนข้างเจ้าวงการนิดนึงเนาะนะคะ อาจจะชอบอาจจะเอาแต่ใจตัวเองหรือว่าชอบ ให้เรารายงานว่าไปถึงไหนอยู่ไหนทำอะไรกินข้าวหรือยังเป็นห่วงนะคะเอ่อ energy ของ Emperor จักรพรรดินะคะก็จะค่อนข้างที่จะ self focus นิดนึงนะคะบางคนคือเขาอาจจะมีความคิดเห็นเป็นของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะโฟกัสที่ตัวของเขาเองเป็นไปได้สำหรับบางคู่บางคนบางคนความสัมพันธ์ของคุณนะคะก็เนี่ยพ่อแง่แม่งอนนะคะเออมิถุนเนี่ยเป็นธาตุลมและเป็นเออเป็นชาวธาตุลมเป็นดาวพระพุธที่เดิน ธาตุลมอะลมมันไม่อยู่นิ่งอะเพราะฉะนั้นอะเราจะมีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็ชอบเดินทางด้วยนะคะในดวงโลกคุณคุณคือเออเรือนสหัชชะของดวงโลกเพราะฉะนั้นน่ะถ้ามิถุนอยู่กับที่เนี่ยอาจจะต้องไปดูในพื้นดวงนะถ้ามิถุนไม่ชอบออกสังคมเนี่ยต้องไปดูในพื้นดวงว่าดาวประจำตัวคุณเข้าเรือนอะไรเนาะ อาจจะเป็นเรือนแปดเรือนสิบสองก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าโดยพื้นฐานนะมิถุนเนี่ยจะชอบเดินทางมันเลยทำให้คุณได้เจอคนมากหน้าหลายตาในอดีตคุณอาจจะเจออาจจะมีคนพยายามเข้ามาในชีวิตอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกทั้งที่คุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ นะคะเออในความสัมพันธ์ในอดีตมันเหมือนจะมีการทำอะไรลับหลังเนาะนะทำอะไรลับหลัง เอ่อไม่ให้เรารู้อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะไพ่สลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่ามันมีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนเรื่องของความสัมพันธ์ลับนะคะแล้วก็เรื่องของพ่อแง่แม่งอนแล้วก็เจอกับความสัมพันธ์เจ้าวงการนะคะ อ่ะทีนี้ณตอนนี้เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปของคนโสดนั่นแปลว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วใช่ไหมอ่ะคุณมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วตอนนี้เราจะไปดูกันว่าในเดือนนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆเดือนสุดท้ายของปีจะมีลักษณะอย่างไรแม่หมอเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะมีไพ่สามไม้เท้ามีไพ่แปดเหรียญมีไพ่หนึ่งไม้หกถ้วยและ The Empress อ่ะ <coughs> หกถ้วยมาเลย ดาวปัตตานีคู่ครองคนรักของคุณนะคะคือดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์ในตอนนี้ยังคงโคจรพักองศา energy ของคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รอคอยการกลับมาของใครบางคนหรือบางคนเป็นคนไกลๆเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ energy ของจูปิเตอร์คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะคะคู่ครองของคุณมักจะเป็นคนที่ชอบเดินทางเป็นคนมีการศึกษาในแง่ของคนชอบเรียนรู้นะคะ มากเอ่อการศึกษาขั้นไหนแล้วแต่ละบุคคลแต่หมายความว่าเขาชอบเรียนรู้เขาจะมี wisdom มีสติปัญญาอาจจะเป็นคนกว้างเขาเรียก expansion มี เขาจะพุ่งไปข้างหน้านะคะเขาจะเป็นคนมองการไกลบางคนเนี่ยเออมีเพื่อนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมหรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะทีนี้พอไพ่สามไม้ขึ้นและไพ่หกถ้วยมา energy ของพฤหัสที่ยังถอยหลังอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆที่กลับมาได้นะคะคนโสดสนิทชาวมิถุนคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆ ที่กลับเข้ามาได้เป็นคนที่เคยคุยเคยคบนะคะ คนในอดีตก็เป็นไปได้ หากไม่เป็นเช่นนั้นจะมี energy ของคนที่มีความคล้ายคลึงนะคะ มีความคล้ายคลึงกับคนเก่าๆของคุณเป็นไปได้ หรือเป็นคนที่อ่อนกว่าคุณได้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมีความขยันค่ะ มุมานะในเรื่องของการทำงานนะคะ คือดาวประจำตัวของเขาและดาวเจ้าเรือนการงานของเขาคือดาวดวงเดียวกันนะคะ ครองสองบ้าน เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เขากำลังกลับไป เอ่อ เขาเรียกอะไร มุ่งมั่นไปเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะกลับไปทำงานเก่าๆ หรือว่ามีงานเก่าๆ ให้เขาเอ่อต้องเข้าไปบุกเบิกริเริ่มเริ่มต้นนะคะ ประมาณนี้ <coughs> เพิ่งเริ่มงานใหม่ อาจจะเพิ่งเริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะ และเป็นงานทางไกลงานต่างประเทศหรือ cooperation cooperate กับชาวต่างชาติ Empress ค่อนข้างใจดี เป็นคนอาจจะเป็นชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ แล้วก็มี energy ของชาวตุลลัคนาตุลด้วย หรือมี energy ของคนที่ค่อนข้างที่จะมีความน่ารัก เป็นคน เอ่อใจดีค่ะ แต่มักจะ เป็นคนใจดีแต่ทำคุณคนไม่ขึ้น <laughs> นะคะ เป็น energy ของคนที่ใจดี ใจกว้างชอบช่วยเหลือผู้คน เนื่องจากพฤหัสเนี่ยคือเทพแห่งเทพทั้งปวง เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะช่วยคนอื่นนะ แต่คนอื่น แต่เวลาเขาต้องเดือดร้อนเนี่ยนะคะ เขาต้องช่วยตัวเอง energy เป็นแบบนั้นน่ะ ก็เขาเป็นดาวเทพใหญ่สุดแล้วอะนะคะ เออ แล้วใครจะช่วยเขาได้ล่ะใช่ไหม เออ เออ ดีหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม แต่ไพ่ Empress บอกว่าเขาเป็นคนค่อนข้างมีความใจกว้างค่ะ แล้วก็รักครอบครัว ดูแลตัวเอง อาจจะเป็นคนอุบอวบขาวๆเนาะ แล้วก็เป็นในลักษณะของคนที่รักสัตว์ด้วยนะคะ หรือบางคน เอ่อ เป็นคนที่ กินเก่งนะ กินเก่ง <laughs> ดูจากไพ่จะอุบอวบเนาะ เป็นคนกินเก่ง เป็นคนมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เต็มไปด้วย เอ่อ เขาอะไร ข้าวปลาอาหาร รถราม้าช้างบ้านช่องอะไรก็คือมีความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี มีความอบอุ่นเอื้ออาทรต่อคนรอบข้างนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ แต่ energy เป็นคนที่ค่อนข้าง เอ่อ ชอบทำงานนะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ <coughs> บ้างานสักนิดนะ ทีนี้ตอนนี้ดาวประจำตัวเขาเป็นราชาโชคค่ะ ในเรือนลาภะดาวคู่ครองของคุณค่ะ โคจร เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่ในมุมที่โยกหลังลัคนาคุณ ตำแหน่งเนี้ยในทางโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกสิงหเกณฑ์จรนะคะ แม้ว่าจะถอยหลังอยู่แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในมาตรฐานดาวที่ค่อนข้างสมบูรณ์และก็ดีค่ะ ราชาโชคคือโชคอย่างพระราชานะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเนาะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันว่าหากเขาเข้ามานะคะ เขาจะ take action ยังไงบ้างค่ะ แปดเหรียญ สามไม้ เจ็ดถ้วย สิบถ้วย สองถ้วย ว้าว เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ แปดเหรียญยังคงมา แสดงว่าคนคนนี้จุดโฟกัสนะตอนนี้คือเรื่องของงานและเงินเป็นหลักใน first priority ไพ่สามไม้ก็ยังคงมาสื่อถึงคนที่อาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลกับคุณนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะมีระยะห่างกับคุณนะคะ เอ่อ ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะ เป็นช่วงของการอยากต่อยอดธุรกิจและการลงทุนค่ะ เรามองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักครอบครัวนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่น จะเป็นช่วงของความสัมพันธ์ที่ถ้าคุณเจอกับเขาอ่ะจะมีการเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ อาจจะมีการพาไปทานข้าว หรือพาไปพบครอบครัว หรือพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณเขาจะให้ sense of เอ่อ family เขาจะให้ sense of warm เขาจะให้ความอบอุ่นกับคุณนะคะ เขาจะให้ความเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่สามารถที่จะปรึกษากันได้นะคะ ในทุกๆเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ หรือเขาจะเป็นคนที่คุณจะรู้สึกสบายใจเวลาที่คุณอยู่กับเขา เอ่อ ดาวประจำตัวเขาคือพฤหัสคุณคือพุธคือคู่ปรัช เอ่อ คือคู่วิชาการนะคะ คู่สี่ห้าเนี่ยคือคู่วิชาการ เพราะฉะนั้นคนคนนี้คุณจะเจอเขาจากการทำงานเป็นหลักเลยนะคะ ทีนี้ เอ่อ ในช่วง <coughs> วันที่เจ็ดแม่หมอเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ เมื่อต้นคลิปว่าเดี๋ยวดาวประจำตัวคุณจะถอยหลังเข้าสู่เรือนอริอีกรอบนึงเนาะ ใน ใน ในช่วงวันที่เจ็ดเนี่ย ดาวประจำตัวคุณกับคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในจุดที่สัม เอ่อ ดาวไม่เจอกันนะคะ เป็นมุมที่ไม่ได้เจอกัน แล้วก็ เอ่อ ยังมีดาวอาทิตย์ <laughs> มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้อยู่นะ อาทิตย์อยู่ในเรือนอริ อังคารอยู่ในเรือนอรินะคะ และดาวประจำตัวคุณก็ถอยหลังเข้ามาร่วมด้วย เป็นหนึ่ง สาม สี่ ในเรือนอรินะคะ ในช่วงวันที่เจ็ด ทีเนี้ย เอ่อ อาทิตย์เนี่ยคือสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงสังคมของคุณ ดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนอริด้วย แล้วก็ลาภะของคุณเป็นอริ แต่เป็นเกษตร หมายความว่าอะไร คุณน่ะ เดือนนี้มันจะเป็นช่วงเดือนที่ตัวของคุณอาจจะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนฝูงสังคม เพื่อนฝูงสังคมเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ สหัชชะเพื่อนฝูงสังคมหรือญาติพี่น้อง หรือการเดินทางนะคะ ทีนี้อริเป็นเกษตรมันแปลว่าอะไร ปัญหาหรืองานมันมีความเอ่อมั่นคง มั่นคงคือแก้ได้ อริเขาก็อยู่ในบ้านของเขานั่นแหละนะคะ <laughs> แล้วยังไงแล้วไง อังคารยังครองเรือนลาภะของคุณด้วย ลาภะเป็นเกษตรก็แปลว่าไอ้สิ่งที่คุณถอยหลังกลับมาแก้ไขปัญหาในเดือนนี้มันจะทำให้คุณนั้นเกิดลาภผลและความสำเร็จ โอเคไหมค่ะ เอ่อ ทีนี้ <coughs> เอ่อดาวศุกร์เนาะดาวศุกร์ยังคงอยู่ที่ราศีตุลดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรนะคะปุตตะวินาศเป็นเกษตร แล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะยกเข้าไปร่วมในพิจิกในวันปลายเดือนนู่นโอเคหลักๆเลย energy ที่คุณจะเห็นเหตุการณ์เป็นรูปธรรมชัดๆเลยค่ะคือช่วงประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนเนาะ ดาวของความสัมพันธ์ของคุณทีเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเป็นจังหวะที่เจอเขาได้ในช่วงต้นเดือนค่ะถึงวันที่เจ็ดนะคะมันจะทำมุม ตรีโกณค่ะถึงกันเป็นมุมที่ถ้าเจอแล้วมันจะมีการพูดคุยได้ดีแต่ว่าในในพอหลังจากเจ็ดค่ะถึงสิบ เจ็ดถึง อืมเจ็ดถึงเก้ามกรา เออเจ็ดเออเจ็ดธันวาถึงเก้ามกราประจำตัวคุณเนี่ยมันเออจะไม่ได้ทำมุมถึงเขาเนาะคุณก็ถอยเขาก็ถอยนั่นแปลว่าอะไรคะ เนี่ยไพ่สามไม้ขึ้นมันจะมีความห่างสิ่งที่หมอจะสื่อคือมันจะมีความห่าง มันจะยังมีความห่างคือคุณอาจจะเจอกันค่ะจากการทำงานคุณอาจจะมีการพูดคุยกันดูสีสามไม้สามไม้มาสองใบเลยนะคะเออมันเหมือนว่ายังคุยอยู่ค่ะแต่ว่าเขาอาจจะยุ่งๆอ่ะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยกำลังตามหา คนที่ <coughs> คนที่มีความเขาเรียกอะไรอะมุ่งมั่นนะคะในการที่จะ พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานคนคนนี้คือตอบโจทย์ และหากเพื่อนๆกำลังตามหาความสัมพันธ์ ที่มีความคล้ายกับคนเก่าๆ <laughs> หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะที่โคจรวนเวียนมานะคะความสัมพันธ์นี้ก็ตอบโจทย์แต่มันจะทำจะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความห่างกันอยู่นะคะเนาะมันจะมีระยะห่างถ้าอ่าไม่ ถ้าสมมติว่าคุณเจอกันในในที่ทำงานเนาะคุณเจอกันน่ะแต่คุณจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาคุยคุณทำงานที่เดียวกันแต่ว่าเขาอาจจะไป ต่างเขาอาจจะออกข้างนอกคุณก็อาจจะออกข้างนอกหรือคุณอาจจะอยู่ในที่ของคุณแล้วมันเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ keyword มันเหมือนว่ามันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะประมาณนั้นแต่ว่าก็ยังคุยกันได้นะคะเรามองว่าไพ่แปดเหรียญขึ้นมาสองใบเนี่ย <coughs> มันเหมือนมันจะเป็นช่วงของความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานการแบบประคับประคองนะคะแล้วก็พูดคุยกันมีการปรึกษาหารือกันในเรื่องของการทำงานเป็นหลักการแก้ไขปัญหาเรามองว่าเอ่อ และถ้าคุณก็โอเคนะคะคุณเองคุณก็ไม่ได้รีบอะไรนะคะคุณเองคุณอาจจะยุ่งด้วย <laughs> นะคะก็ความสัมพันธ์นี้ก็คือตอบโจทย์นะคะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรอะค่ะ อืม บางทีเราอาจจะเจอใครคนใดคนหนึ่งที่ เข้ามาคุยแล้วเรารู้สึกสบายใจ โดยที่ไม่ได้หวังถึงความสัมพันธ์ระยะยาว ไม่รีบ แล้วก็มีบามี boundaries มี มีช่องว่างให้กัน มีเหมือน เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการคบกันแบบคนโตๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ เออ มันจะเป็นเหมือนถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยของการทำงาน ความสัมพันธ์นี้มันจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ เข้าใจกันได้ง่ายนะคะ อืม คือแบบ เออเวลาเราทำงานเนาะ เราอยู่ในช่วงวัยทำงานเนี่ย มันก็งานมันคือสำคัญก่อนอันดับแรกถูกต้องไหมนะคะ <laughs> เออ สมมติว่าคนที่เรียนอยู่อะค่ะ ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นช่วงสอบไหม ช่วง ช่วงทำอะไรอะ ทำโครงงานโครงทำโปรเจกต์ ทำจบ ทำวิจัยอะไรก็ได้ แต่มันจะ มัน มันจะมีช่วงของการกลับมาแก้ไขอะไรอย่างงี้เนาะ เอ่อ ตัวเขาเองเช่นเดียวกันนะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วเดือนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนที่ เอ่อ ต้องชะลอด้วยนะคะเนาะ ต้องชะลอ โปรเจกต์อะไรต่างๆ มันอาจจะมีความล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องชะลอ นะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็คือตอบโจทย์ แต่มันจะเป็น เอ่อ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู และก็ <coughs> Energy ของชาวธาตุน้ำก็มาเยอะเนาะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานดาวคำกันค่ะ คนโสดสนิทชาวมิถุน เจ็ดถ้วย เวลาที่ดาวประจำตัวเราถอยหลัง มันจะทำให้เราคิดมากได้นะคะเพื่อนๆ เออ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิด หรือถ้าคุณเนี่ยคิดมากในเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องของการลงทุน การทำนู่นทำนี่ทำนั่น เออ มันก็เป็นช่วงจังหวะของการริเริ่มใช่ไหมคะ เนาะ ปุตตะเป็นเกษตรแปลว่าการทำอะไรใหม่ๆ การเสี่ยง initiative นะคะ เออ แล้วก็ เออ เรื่องของ เสน่ห์เหมือนกันนะ ปุตตะคือการทำกิจกรรมสนุกสนานเนาะนะคะ เป็นเกษตรอะ <laughs> นะคะ ก็แปลว่าอะไรอะ แปลว่า <coughs> หรือแม้กระทั่งบุตรบริวารนะคะ คน เอ่อ คนอ่อนกว่า หรือลูกน้องเนี้ยค่ะ <coughs> หรือลูกหลานภายในบ้านนะคะ ก็มีความมั่นคงนะคะ อืม เดือนนี้มันจะเป็นช่วงเดือนที่อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมีการเดินทาง คุณอาจจะมีการเดินทางได้นะคะ สำหรับบางคนมันจะต้องแต่ว่าเป็นการกลับเดินทางกลับเพื่อมา ทำอะไรเก่าๆเนาะ บางคนอาจจะ มีการเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ทำไมเรารู้สึกว่ามิถุนคนโสดบางคนยังคิดถึงใครสักคนหนึ่ง นะคะ อาจจะมาคิดถึงใครสักคนหนึ่ง ก็เป็นไปได้นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เหมือนกับคุณนะมีความหวังนะ คุณมีความหวังว่าคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ที่พร้อมที่จะรักคุณ ใครสักคนหนึ่งที่คุณพร้อมที่จะรัก เด็กถือถ้วย หรือคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณเลือกไว้แล้วในใจก็ได้ หรือตอนนี้เดือนนี้มันจะเป็นช่วงเดือนที่คุณรู้ใจตัวเอง มิถุนสมมุติถ้าคุณมีคนคุยนะคะ เดือนนี้และมากกว่าหนึ่งเนาะ เจ็ดถ้วย อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ แต่มันเป็นช่วงเวลาของการเลือก แสดงว่าเดือนนี้มันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเริ่มที่จะรู้ใจตัวเองก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ จะโคจรเข้าไปสู่เรือนอริ นะคะ เอ่อ แล้วก็ ดาวอังคารก็จะโคจรเข้าเรือนปัตตานี ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบเจ็ด อืม มันจะเป็นช่วงเวลาค่ะที่ เอ่อ สมมุติ ใครถ้าคนโสดสนิทมีคนคุยหลายคน <laughs> จะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้เลือก หรือคุณจะเริ่มรู้ใจตัวเองว่าคุณน่ะจะเลือกใคร นึกออกไหมคะ เด็กถือถ้วย ปลาที่โผล่มาจากถ้วยเนี่ยคือ คุณรู้ใจตัวเอง ใจของฉันคืออะไรนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้มีคนคุยหลายคน มันจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะเริ่มรู้ใจว่า เอ่อ พอปลายเดือนคุณจะโฟกัสที่ตรงไหนเป็นหลักนะคะ เรื่องของความรัก เรื่องของการงาน หรืออะไรนะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม แต่แน่นอนว่าถ้าเป็นเด็กถือถ้วยเรารู้สึกว่าคุณคนโสดสนิทอาจจะยังมี มีใครสักคนหนึ่งที่คุณเลือกแล้วไว้ในใจหนึ่งคน <laughs> นะคะ อืม มันก็จะเป็นช่วงที่แบบ โอ้ เราอาจจะมาร์กไว้ในใจเนาะ แล้วก็ ความสัมพันธ์มันจะสามารถที่จะ คืบหน้าได้เนาะหรือว่าดาวประจำตัวคุณและคู่ครองของคุณเนี่ยจะเจอกันอีกทีนึงค่ะในมุมที่ดีเนี่ยคือวันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีใหม่นะคะแต่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยพักองศาเนี่ยประมาณสองสัปดาห์นะคะพอวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็จะหยุดนิ่งแล้วนะคะแล้วก็ หยุดนิ่งไปจนถึงสิ้นเดือนเอ่อสิ้นเดือนเลย <laughs> สิ้นเดือน มันแปลว่าอะไรอ่ะโอเค หยุดนิ่งก็คืออยู่กับที่ค่ะ ก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเอาจริงๆคือธันวาคมมันเป็นช่วงของ vacation นะและหรือมันเป็นช่วงของการ celebrate ใช่ไหมคะการเดินทางกลับบ้านการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือการเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวเนี่ย energy นี้เลย <laughs> นะคะซึ่งเออมิถุนบางคนที่คนรอบตัวของแม่หมอก็มี plan นะคะที่จะเดินทาง ไปหลายที่เลยเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะนะคะแต่เรื่องของหัวใจเนี่ยนะคะช่วงที่ดาว ทำมุมถึงกันดีๆค่ะมันจะเป็นช่วงเอ่อดาวประจำตัวคุณเนาะตรีโกณกับพฤหัสเนี่ยวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็เป็นช่วงของการ หลักๆจะเป็นเรื่องของการเคลียร์ปัญหาหรือลองลองนึกภาพตามก็คือธันวาเนี่ยสมมติว่าเราทำงานมาทั้งปีแล้วอ่ะ อ่ะ โปรเจกต์นี้ใกล้จะจบแล้ว นะคะโครงการนี้ใกล้จะจบแล้วชิ้นงานนี้ต้องจบแล้วต้องส่งแล้วนะคะอ่ะก็อาจจะมีการเอ้ยอาจจะมี spot แล้วเราต้องกลับมาแก้นะเราก็กลับมาแก้แค่นั้นเองนะคะแล้วก็ส่งไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะว่าอริเป็นเกษตรก็คือมันแก้ได้มันมีความมั่นคงนะคะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อ่ะเข้าพิจิกวันที่ยี่สิบหกค่ะจะเจอกับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเขาเรียกคู่ธาตุน้ำดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำพิจิกคือธาตุน้ำเนาะดาวคู่ธาตุน้ำค่ะสี่ หกพุธศุกร์เนี่ยเข้าไปยังราศีธาตุน้ำมันก็คือถูกธาตุนะคะมันแก้ได้มันกลมกลืนสิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือ skill นะคะ skill เพราะว่าความมั่นคงลาภผลความสำเร็จของคุณก็มั่นคงอ่ะอริมั่นคงก็แปลว่าลาภผลของคุณมั่นคงอริมันคืองานงานมั่นคงลาภผลความสำเร็จของคุณก็มั่นคงเพราะคิงถือเหรียญมาแบบนี้นะคะ <laughs> แม้ว่าอาจจะล่าช้านิดนึงแต่วันที่สามสิบเอ็ดดาวพระเกตจะโคจรเข้าไปกระตุ้นในเรือน ลาภะเจอกับพฤหัสโหคู่นี้คือคู่แบบ สุดยอดไปเลยนะคะพฤหัสกับเกตเนี่ยพระเกตค่ะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนั่นคือวัน เขาดาวใช่ไหมวันสิ้นปีพอดีเลยนะคะก็รับทรัพย์รับโชคไปเลยค่ะวันสิ้นปีเนาะนะคะเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังเนาะนะคะเนี่ยปลอดภัยนะคะ เออดาวประจำตัวหยุดนิ่งแล้วค่ะไม่ถอยหลังแล้วเนาะวันที่ยี่สิบสามถึงสามสิบธันวาค่ะก็เป็นช่วงที่มีความ stable มากขึ้นนะคะเอ่อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนค่ะมีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้คุณเนี่ยเจอกับแสงสว่างแห่งดวงดาวความรักนะคนโสดสนิทเชื่อว่าจะมีคนที่เข้ามาให้คุณถูกใจแหละเนาะนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ เรามองว่าเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะต้องรอนะคะ <laughs> เออมกราน่าจะดีดีดีกว่านี้นิดนึงนะคะโอเคดีกว่านี้ไม่ใช่นิดนึงหรอกดีกว่านี้ นะคะ เออก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะในเดือนธันวาคมนะคะ ปีนี้ทั้งปีก็เป็นปีหนึ่งของมิถุนคนโสดสนิทค่ะที่คุณน่ะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะและก็โชคดีค่ะในเรื่องของเอ่อการทำงานนะคะรวมถึงลาภผลนะคะแล้วก็ตัวช่วยต่างๆเนี่ยหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมิถุนเนี่ยคือเต็งหนึ่งเลยนะนะคะแต่เดือนนี้ก็เป็นช่วงของการปิดจ็อบนิดนึงเนาะปิดจ็อบของปีค่ะก็ ยังคงมีดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในจุดที่ดีมากๆในดวงชะตาของคุณก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะเอ่อเดือนธันวาคมเดินทางไปเที่ยวนะคะพักผ่อนหรือเดินทางกลับบ้านนะคะก็ขอให้คุณปลอดภัยนะคะขอให้เอ่อสิ่งไหนที่ไม่ดีค่ะให้มันทิ้งไว้ที่ปีนี้นะคะปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอยากเจอคนรักดีๆอยากเจอความรักดีๆก็ขอให้ได้พบได้เจอขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะและก็ปลอดภัยทุกประการนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะไว้พบกันใหม่เดือนหน้าปีหน้าเลยนะคะสวัสดีค่ะ